คุณผู้ชมครับบอกเลยฮะว่าข่าวแรกของเราวันนี้ครับเป็นข่าวที่ร้อนแรงจริง
อืม
ร้อนแรงขนาดแซงโควิด สิบเก้า เลยครับที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นใหญ่สุดนะฮะในทุกแวดวงครับแต่ว่าข่าวบันเทิงของเรายกให้กับข่าวนี้ครับเมื่ออดีตนะฮะคู่สามีภรรยานะครับคุณหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์นะครับแล้วก็คุณติ๊กนะฮะคุณติ๊กกนิษฐลินนะครับหรือว่าชื่อใหม่ของเธอก็คือกุ้งพลอยล่าสุดครับคุณกุ้งพลอยเนี่ยนะฮะหรือว่าคุณติ๊กเนี่ยเมื่อวานนี้ครับเขาได้มีโอกาสนะฮะได้โพสต์คลิปนะครับเป็นคลิปของลูกสาวก็คือน้องวีจินะครับผ่านทาง Instagram คลิปนี้ฮะคุณผู้ชมแล้วก็ข้อความเขียนว่าสิบเดือนที่ผ่านมาไม่มีการพัฒนาขึ้นจากที่แม่เคยสอนหนูสักอย่างลูกเอ้ย
ค่ะ
เท่าที่แม่เฝ้ามองลูกอยู่กลับมาสู่อ้อมแขนแม่ได้แล้วลูกเอ๋ยแม่สอนลูกเป็นทุกอย่างเลยแต่ตอนนี้มันเริ่มหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นี่สิบเดือนแล้วนะแม่คงยอมไม่ได้แล้วแหละแล้วก็วาย
เอ
อย่างนี้
อ คือต้องบอกว่าหลังจากที่โพสต์ลงไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็มีชาวเน็ตเนี่ยต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานา ทั้งเข้าข้างคุณแม่ด้วย หรือว่าเข้าข้างพี่หนุ่มเองก็ตามนะคะ แต่ยังไม่เท่านั้นค่ะ ก็ยังมีการพาดพิงนะคะ ถึงการเลี้ยงลูกของคุณหนุ่มศรราม ว่าเด็กในวัยเดียวกันเนี่ยตอนนี้เขาพัฒนาไปไกลถึงไหนแล้ว ต้องเป็นลูกของเราเหรอที่ต้องรอให้เขาพัฒนาด้วยตัวเองไปตามวัยเธอสอนลูกมาทำเป็นทุกอย่าง แต่ตอนนี้แต่ละอย่างเริ่มหายไปไหน เธอยอมไม่ได้แล้วค่ะ ทำไมมีประสบการณ์เลี้ยงเด็กมาถึง ยี่สิบ ปี แต่วีจิถึงพัฒนาช้ากว่าที่เธอเลี้ยงวีจิมาไม่กี่ปี จุดเริ่มต้นที่เลือกเดินทางผิด ทุกคนมีสิ่งที่เคยทำผิดพลาดเช่นกัน แต่ก็สามารถแก้ไขให้มันถูกต้องได้ เคยมีคนพูดกับเราว่าพอเด็กเนี่ยพอถึงวัยเขาก็จะพูดเอง แต่เราต้องมีวิธีการสอนการพัฒนาของเด็กที่มีความรู้จริงแบบถูกวิธี หรือเลี้ยงเป็นสอนเป็น หรืออาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์สอนเด็กไม่ได้มีจริงอย่างที่บอก
ครับ
ใจกล้าพอไหมคือลูกสู่อกแม่เขา เพราะเหตุผลที่กลัวหรือเพราะข้ออ้าง เลิกโทษดินฟ้าอากาศคนสิ่งของได้แล้ว หันมาจริงจังเพื่อลูกได้แล้ว หันมาเมตตากับลูกแล้วก็แม่เขาบ้างเถอะ ความอดทนของคนเนี่ยมีขีดจำกัด คงไม่รอให้พ่อป่วยตายก่อนจะได้เจอหลาน กราบขอความเห็นใจในสิ่งที่ขอร้อง โอ้โห
ใช่นะข้อความนี้หลังจากโพสต์ไปครับก็ตีความหมายได้ว่าหนึ่งในนั้นก็ต้องมีพี่หนุ่มศรราม
ค่ะ
สองน่าจะพาดพิงไปถึงพี่เลี้ยงนะครับที่บอกว่าประสบการณ์ในการเลี้ยงเด็กถึงยี่สิบปี
อืม
นะครับสามก็คืออ่ะเมตตาลูกและแม่ของเขาบ้างเถอะก็หมายถึงตัวเอง
ใช
นะครับเพื่อที่จะได้เอาลูกเนี่ยได้กลับไปเจอคุณพ่อ
่ ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นครับไม่เท่านั้นนะฮะโพสต์นี้ถือว่าหนักหน่วงแล้วมีหนักขึ้นอีกเพราะว่าเธอได้ไลฟ์ครับ
อืม
ผ่านทาง Instagram ส่วนตัวของเธอนะครับเป็นชั่วโมงนี่ครับคือภาพบรรยากาศตอนไลฟ์แล้วคนดูเยอะด้วยนะเห็นไหม
ใช่
สี่ห้าร้อยคนนะคุณ
คือไลฟ์ไปก็หลายคนคงรู้สึกถึงความแบบว่าอัดอั้นตันใจแล้วก็น้ำตาคือไลฟ์ไปร้องไห้ไปเลยอะว่างั้นเถอะนะคะแล้วก็อยากจะขอความเห็นใจ
ครับ ใช่
เพราะว่าวันหนึ่งถ้าลูกโตขึ้นแล้วรู้ ในสิ่งที่แม่มีอยู่ในมือ คือเชื่อว่าอดีตสามีเนี่ยจะไม่ได้ความรักจากลูกแน่นอน ยอมให้เกลียดเลย เพราะอดีตสามีทำตัวไม่เหมาะสมแถมยังสำมะเลเทเมา ตอนนี้เนี่ยเธอหมดรักแล้ว จะไปมีอะไรกับใครก็ไป แต่อย่าเอาลูกมาอ้าง คือพูดเหมือนกับว่าเหมือนรู้ว่าพี่หนุ่มเนี่ยมีใครอีกคนอยู่หรือเปล่า
โอ้ เออนะประเด็นมันกลับลำกันเลยทีเดียวนะครับเธอให้ฉายาของตัวเองว่าเธอเนี่ยเปรียบเสมือนกับคุณแม่ขอทาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีประเด็นทำให้เลิกลากันไปก็คือคุณติ๊กเนี่ยหรือนะฮะหรือว่าคุณกุ้งพลอยเนี่ยทำตัวไม่เหมาะสมนะไม่สมควรจะเป็นแม่ของลูกตอนนี้เธอก็กลับมาว่าอดีตสามีก็คือพี่หนุ่มศรรามว่าทำตัวไม่เหมาะสมสัมมาเลเทเมาอะไรที่ทำผิดไปแล้วขอให้หยุดทำอันนี้เธอบอกนะฮะ
อืม ค่ะ
หยุดสนุกในทางที่ผิดตอนนี้ทำเพื่อลูกดีกว่าเพราะว่าลูกเดือดร้อนแล้วก็ขอเตือนให้มันอยู่กับร่องกับรอยนะจะไปขึ้นศาลจะโดนฟ้องเธอก็พร้อมส่วนเรื่องที่บอกว่าตัวตัวเองเนี่ยหมายถึงพี่หนุ่มเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นคุณพ่อซามูไรเป็นความคิดที่ป่วยมากอันนี้หมายถึงเขาเขาบอกนะไม่ใช่ผมบอกนะ
เออๆ
เออคุณติ๊กเนี่ยบอกใช่พร้อมยืนยันว่าตัวเองไม่เคยเล่นยานะครับตอนนี้ไม่มีหนี้สินแล้วไม่รู้ว่าอดีตสามีจะกลัวอะไรทำไมไม่แบ่งลูกกัน
ในไลฟ์ในไลฟ์ค่ะ
นี่คือข้อความที่เธอไลฟ์สดนะครับแล้วก็พูดถึงนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้
อืม ค่ะ
ก็พี่หนุ่มก็มีมาตรการในการเจอลูก
อืม
นะฮะกำหนดไว้ว่าแต่ละเดือนเจอได้เท่าไหร่เจอต้องไปเจอในสถานที่กลาง
อืม
นะครับมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เขาอัดอั้นแล้วออกมาไลฟ์
ใช่ จริงๆแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ แต่อันนี้ความเห็นส่วนตัวของเราเนาะเราก็เหมือนแบบความที่มันเป็นเรื่องในบ้าน
ฮะ
จริงๆมันเป็นอะไรที่เซนซิทีฟจะคอมเมนต์อะไรจะ
ครับ
แสดงความคิดเห็นอะไรก็น่าจะนึกถึงลูกหรือว่าน้องวีจินะคะ จะได้ไม่เป็นเรื่องที่มันแบบ go so big อะนึกออกปะบางทีเรื่องในบ้านก็คุยหลังบ้านน่าจะดีกว่า
ฮะ โทรศัพท์แต่นี่เขาอาจจะติดต่อกันไม่ได้
อืมเป็นไปได้
อาจจะไม่มีโอกาสได้คุยกัน
เออแต่ปัญหาต่างๆมันอาจจะโควิดด้วยหรือเปล่าก็เลยจะเจอลูกลำบากมากขึ้นไปอีกใช
นะครับก็เลย เนาะ ก็ห่างกันไงโควิดด้วยนะผม่เชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะว่าอาจจะติดต่อกันไม่ได้ก็เลยใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการสื่อสารแต่ว่า
ค่ะ อืม
ท้ายที่สุดแล้วครับสิ่งที่คุณพูดไปมันจะอยู่บนโลกออนไลน์ทั้งหมด
ใช่ก็
วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดไม่มีใครลบออกไปหรือถ้าลบแล้วมือดีคลิปแล้วเอาไปโพสต์ใหม่
อืม ค่ะ
เรื่องมันก็จะไม่จบนะฮะเพราะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งฝั่งคุณติ๊กหรือว่าคุณกุ้งพ่ลอยเนี่ยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงพี่หนุ่มด้วยละกันขอให้เคลียร์กันเร็วๆท้ายสุดอย่าให้นึกถึงน้องวิจิ
ใช ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นอันดับแรกนะครับความสุขของน้องนะฮะก็ถ้าเกิดพ่อแม่เคลียร์กันได้ลูกก็จะ
ใช่
happy
อืมประนีประนอมกันไว้นะคะเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าก็จะนำมาอัปเดตคุณผู้ชมทราบกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะส่วนตอนนี้ค่ะมาว่ากันด้วยเรื่องของโควิด
ครับ
สิบเก้า กันคุณผู้ชมค่ะโอ้โหตอนนี้เนี่ย คือน่าเป็นห่วงมากเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงในเรื่องของแวดวงนางงาม คุณผู้ชมหลายคนก็ยังเกาะติดกันอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้พี่ณวัฒน์อิสระไกรศีลค่ะ ผู้อำนวยการกอง Miss Grand Thailand นะคะ ก็ได้ออกมาแจ้งข่าวให้แฟนนางงามได้ทราบกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ว่าคุณเทเรซาซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการกอง Miss Grand International เนี่ยนะคะ แล้วก็น้องพัชชาพลอยเรือนดาหลวง เป็นรองอันดับสอง Miss Grand ที่กำลังจะมีผลงานกับทางช่องวันนะคะ กับละครกู้ภัยหัวใจสู้เรื่องนี้เนี่ยตรงๆกับเบสเป็นพระนางนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยก็ร่วมเล่นในละครเรื่องนี้ด้วย ทั้งคู่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งในส่วนของคุณเทเรซ่าเนี่ยคุณแม่และแม่บ้านก็ติดด้วยเช่นกัน
ใช่แล้วครับทีมข่าววันบันเทิงของเราครับมีโอกาสได้เจอกับพี่ณวัฒน์นะครับซึ่งพี่ณวัฒน์ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคู่หมายถึงคุณเทเลซ่านะครับแล้วก็น้องพัชชาพลอยเนี่ยนะฮะอยู่ในความดูแลของโครงการที่พี่ณวัฒน์เนี่ยก่อตั้งขึ้นนะครับก็คือโครงการเป็นโควิดต้องมีที่รักษานะครับด้านคุณเทเลซ่านะครับก็เพิ่งจะได้รับยาฆ่าเชื้อไปเมื่อวานนี้ส่วนพัชชาพลอยครับตอนนี้อาการดีขึ้นครับแต่ว่าต้องอยู่ที่โรงพยาบาลให้ครบสิบวัน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะไปฟังรายละเอียดเต็มๆจากพี่ณวัฒน์กันครับ
เทเลซ่าก็เมื่อเช้านี้ก็อาการดีขึ้นแล้ว แล้วก็ได้ยาฟาวิพิราเวีย ยาตัวนี้ช่วงนาคอมขาด แล้วยาตัวนี้มาอีกสองล้านเม็ดวันที่ ยี่สิบหก ตอนกลางคืนมาจากญี่ปุ่น ผมไม่เข้าใจว่าสาธารณสุขทำไมปล่อยให้ยาตัวนี้ขาด คือยาตัวนี้คือยาตัวเดียวนะที่จะช่วยได้ side effect ก็คือจะท้องเสีย คุณแม่คุณเทเรซ่าก็แย่อยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ส่งรูปมาให้ดู นี่คืออยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งอยู่ในโครงการมิสแกรนด์เหมือนกัน ก็หนักมาก นอนตะแคงนอนอะไรไม่ไหวเลยเหนื่อยมาก แต่ว่าก็ได้ยาไปแล้วพระชาพลอยโอเคครับ ยังไม่ต้องถึงขนาดรับยา เชื้อไม่ลงปอดครับ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้ชีวิต น้องก็อยู่ในขั้นตอนของการดูแลรักษาเฉยๆ ก็คือถ้าวันไหนที่รู้สึกเวียนหัวบ้างก็ทานยาแก้เวียนหัว รักษาตามอาการ แล้วก็รอดูการตรวจต้องไม่เจอเชื้อติดๆกันหลายๆครั้ง แต่อย่างน้อยน้องก็จะอยู่กับเราสิบวัน เพราะว่าโครงการมิสแกรนด์เป็นโควิดต้องมีที่รักษาเนี่ยทุกคนที่ผมพาไปต้องอยู่สิบวัน ถ้าเกิดสมมติมันดีขึ้นพ้นสิบวันก็กลับบ้านได้แต่ถ้าไม่ดีก็อยู่ต่อ
นี่แหละครับก็หลังจากอัปเดตจากพี่ณวัฒน์นะครับแต่สิ่งที่พี่ณวัฒน์พูดมีเหตุผลเนาะ
โอ้โหคือ อืม ค่ะ
ทำไมถึงปล่อยให้ยาตัวนี้ซึ่งซึ่งมีความสำคัญเนี่ยนะในการรักษาของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันขาดตลาด
มาก
มันไม่เข้าสู่ประเทศไทยเพราะนั้นก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านด้วยละกันแล้วก็ครอบครัวนะครับขอให้หายไวๆละกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ รวมถึงใครที่อยากจะส่งกำลังใจให้ก็ยังส่งกำลังใจกันได้เรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็รอติดตามผลงานของน้องกันด้วยนะคะ ในละครกู้ภัยหัวใจสู้เร็วๆนี้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดได้ชมกันอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าด่านหน้าในการต่อสู้กับโรคนี้ก็คือบุคลากรทางการแพทย์นั่นเอง
ใช่นะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์นะครับแล้วก็รวมไปถึงพยาบาลนะฮะแล้วก็ทุกท่านที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนครับต่างทำงานหนักจริงๆในช่วงเวลานี้ครับอดหลับอดนอนนะฮะเพื่อทำการรักษาโรคไวรัสตัวนี้ครับโควิด สิบเก้า
อืม
ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เราขอฝากกำลังใจดีๆครับจากเหล่าคนบันเทิงถึงทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังทำงานอย่างหนักไปชมกันครับ
คุณคุณหมอพยาบาล ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ ขอบคุณอีกหลายๆคนนะครับที่คือเราอ่ะอยากจะอยู่บ้านกักตัวหยุดเชื้อเพื่อชาติแต่มีอีกหลายคนที่ อาจจะต้องออกไปทำหน้าที่แทนเรา กู้ภัยฉุกเฉิน ทางด่วน การรถไฟ ราชการทั้งหลายที่บางทีต้องออกไปทำงานอยู่ตอนนี้สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ
เราเข้าใจว่าผู้ป่วยเยอะแล้วเราก็เข้าใจอีกว่าเตียงอ่ะเตียงคือจริงๆเขาบอกว่าพอแต่เพียงแค่ว่ามันพอในระดับทั้งประเทศ ในกรุงเทพอ่ะไม่พอแต่เออคนติดเยอะจริงๆก็เลยแบบอยากจะให้กำลังใจมากกว่ากำลังใจทั้งบุคลากรทางการแพทย์ทั้งเจ้าหน้าที่ทางรัฐที่เอ่อที่พยายามจะช่วยผู้ป่วยทุกคนและช่วยบุคลากรทางการแพทย์แต่ที่สำคัญสุดก็คืออยากจะให้กำลังใจกับผู้ที่ป่วยหรือผู้ที่ เสี่ยงในการที่จะป่วยหรือต้องกักตัวคือเราเข้าใจว่ามันไม่มีใครอยากให้เป็น ไม่มีใครอยากเป็นไม่มีใครตั้งใจจะเป็นแต่พอเป็นแล้ว ก็เปิดเผยไทม์ไลน์ซะ คนอื่นที่สงสัยเขาจะได้กักตัวเพราะผมคิดว่าถ้าเกิดทุกคนบอกความจริงเราก็ต้องคุมได้เหมือนรอบแรก
หน้าที่นี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ใหญ่หลวงมากสำหรับคนไทยทั่วประเทศนะครับก็ ผมขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับให้ทุกๆท่านปฏิบัติหน้าที่ด้วย แรงกายแรงใจที่ มั่นคงแล้วก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับพวกเรารับรู้ว่าทุกคนเหน็ดเหนื่อยเรื่อง ร้ายๆที่เราเจอกันอยู่เนี่ยให้หมดสิ้นไปโดยเร็ววันนะครับโดยเร็วที่สุดเลยให้มันผ่านพ้นผ่านพ้นไปด้วยกันก็ขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรนะครับทุกคนนะครับที่เสียสละนะครับเพื่อคนไทยทุกๆคนฮะ
โอ้ครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่พี่แพทย์พูดดีมากๆเลยนะครับมันเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นครับทั้งคิวเตยนะครับและทีมวันบันเทิงครับในนามของช่องวันสามสิบเอ็ดครับเราขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านที่ทำงานหนักสิ่งเดียวที่พวกเราทุกคนสามารถช่วยได้ก็คือดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองห่างไกลโควิด
ค่ะ
สิบเก้า อย่าติดเชื้อเป็นดีที่สุดนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆหน่วยทุกๆฝ่ายแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะคะ